สวัสดีค่ะ ช่องตุ้มคนนาสารนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้พี่ตุ้มก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมองุ่นป่านะคะ ทางภาคใต้ที่บ้านของพี่ตุ้มจะเรียกต้นส้มกุ้งนะคะ เพื่อนๆทุกคน และทางภาคอีสานจะเรียกบักอีโก่ยนะคะ องุ่นป่าลักษณะเถา ใบ จะเหมือนกับ องุ่นนอกเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน ลูกองุ่นป่าขนาดนี้ ยังเล็กอยู่ พี่ตุ้มลองชิมดูจะมีรสชาติเปรี้ยว ฝาด และรู้สึกว่าคันนิดๆนะคะ ยอดของใบองุ่นป่าจะมีรสชาติเปรี้ยว ทางภาคใต้จะนำไป ปรุง เป็นอาหารโดยนำไปแกงส้ม หรือว่าแกงเหลืองได้นะคะ วิธีทำคือ เอาส่วนยอดอ่อนของ ยอดส้มกุ้ง แล้วปอกเปลือกออก แล้วนำไปแกงเหลืองนะคะ ลูกส้มกุ้งสามารถนำไปดองน้ำเกลือได้นะคะ วิธีการทำก็เหมือนกับ ดองผลไม้ทั่วๆไปนะคะ โดยการต้มน้ำให้เดือด แล้วใส่ลูกส้มกุ้งลงไป ใส่เกลือ ต้มพอประมาณนะคะ แล้วนำไปดองน้ำเกลือนะคะ การเลือกลูกส้มกุ้งต้องเลือกช่วงลูกที่แก่แล้ว เหมาะแก่การดองน้ำเกลือนะคะ ดองเสร็จแล้วสามารถนำไปกินกับพริกเกลือหรือน้ำปลาหวานได้นะคะ ส่วนเพื่อนๆชาวภาคอีสานจะนำลูกบักอีโก่ยไปตำส้มนะคะ โดยเลือก ขนาดของลูกบักอีโก่ย ที่แก่แล้วเกือบจะสุกนะคะ ลูกบักอีโก่ยที่ดองน้ำเกลือก็สามารถนำไปตำส้มได้นะคะ ส่วนประโยชน์ทางสมุนไพร ลูกส้มกุ้งที่ สุกแล้วสามารถนำไปกิน แก้ไอขับเสมหะได้นะคะเพื่อนๆทุกคน ประโยชน์ทางด้านการค้าต้นองุ่นป่ายังเป็นแม่พันธุ์ โดยการนำยอดขององุ่นพันธุ์นอกมาเสียบยอดได้นะคะ เพราะต้นพันธุ์องุ่นป่าจะงอกขึ้นได้ทุกสภาพดินนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ช่องตุ้มคนนาสารก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สิ่งที่ขาดไม่ได้เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ การกดติดตามให้เพื่อนๆเลือกหัวข้อทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆทุกคนจะได้ทราบว่าพี่ตุ้มได้ทำคลิปต่อไปออกมาแล้วนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ